ถิ่นใน ลักษณะของอบจ.ซึ่งดูแลสุขภาพของผู้คนทั้งจังหวัดเนี่ยการที่ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยให้ความสนใจกับมิติทางด้านสุขภาพเนี่ยอันนี้ถือเป็นเรื่องงดงามเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ
ครับ
เพราะว่าทุกคนคงทราบว่าสุขภาพมันคือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าผู้คนในจังหวัดของตัว สุขภาพยังย่ำแย่นะการเข้าถึงบริการยังมีปัญหาเนี่ย
อืม
อันเนี้ยคงไม่ดีแน่นะครับการพัฒนาเรื่องอื่นๆมันก็จะมีปัญหาไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่น่ายกย่องน่าชมเชยนะครับแล้วก็ขอให้เป็นมิติที่สำคัญที่ท่านจะนึกถึงในเรื่องนี้
ครับ ครับ
ส่วนวิธีการบริหารจัดการเนี่ยก็อยากให้เห็นว่าท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญอาจจะเป็นเจ้าของหรือเป็นผู้บริหารรพสตจำนวนมากซึ่งมีส่วนสำคัญในระบบการแพทย์ปฐมภูมินะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าแน่นอนเราไม่ได้มีคนที่ทำงานเรื่องนี้หรือเป็นผู้เล่นเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวในพื้นที่ยังมีฝ่ายอื่นๆเพราะฉะนั้นการทำงานเป็นเครือข่ายโดยเฉพาะการทำงานร่วมกับแม่ข่ายที่ยังสังกัดกระทรวงสาธารณสุขอยู่เนี่ย
อืม อืม
ยังมีความจำเป็นนะครับรวมถึงการบริหารจัดการที่เราค่อนข้างเป็นห่วงว่า พูดง่ายๆถ้าดูแลรพสตทั้งจังหวัดเนี่ยกลไกที่จะลงไปติดตามกำกับนะครับเพื่อให้เกิดการทำงานที่เป็นไปตามนโยบายเป็นไปตามทิศทางของอบจ.เองเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญรวมถึงการประเมินสุขภาพของผู้คนว่ามันอยู่ตรงไหนปัญหาคืออะไร
อืม ครับ อืม
แล้วทางผู้บริหารของอบจ.จะเข้าไปสนับสนุนอะไรได้บ้างเรื่องพวกนี้มันมีหลักการมีแนวทางมีอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็อยากให้ความสำคัญกับกสพ.ซึ่งเป็นกลไกเดียวขณะนี้ที่จะเชื่อมระหว่าง
อืม ครับ อ๋อ
พูดง่ายกระทรวงสาธารณสุขกับ
ครับครับ
อบจ.เนาะ
ครับครับ
การประชุมกันอย่างสม่ำเสมอการให้เกียรติกัน
อืม อืม
เห็นปัญหาแก้ปัญหาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
อ
น่าจะเป็นทางอือกที่ดีนะครับบางเรื่องที่คิดว่า
ม ครับครับ
พูดง่ายว่ากลไกของกระทรวงสาธารณสุขยังช่วยได้ก็จริงๆน่าจะร่วมไม้ร่วมมือกันในการทำผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าถ้าท่านสาธารณสุขอำเภอเนี่ยยังช่วยติดตามประสานงานกำกับอะไรในขณะที่ไม่ได้บริหารนะครับเพราะว่าไม่ได้สังกัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วเนี่ยแต่จะไปช่วยในทางวิชาการช่วยในทางการติดตามก็ไม่ได้มีอะไรเสียกับอบจ.นะผมคิดว่าอันเนี้ยเราอย่าไปรังเกียจกันนะครับเราน่าจะร่วมไม้แน่นอนทางฝั่งสธ.เองก็ต้องฝากว่าการร่วมไม้ร่วมมือกับทางพื้นที่ทางปฐมภูมิเนี่ยแล้วทำให้ประชาชนสุขภาพดีขึ้นนั่นก็คือเป้าหมายของเราไม่ใช่หรือนะครับ
อืม ครับ อืมครับ อืม อืม ครับ อืมครับ
นั้นเราคงไม่ได้ไปแบ่งว่าอันนี้เป็นค่ายไหนอันนี้เป็นค่ายไหนแล้วก็เราก็จะทำเฉพาะส่วนที่เป็นค่ายของเราเองเลยทำอย่างนี้ก็คงไม่ได้นะครับผมยังฝากว่าถ้าไปด้วยกันจริงๆอย่างนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะคิดว่าข้างหน้าเราจะร่วมมือกันหรือจะขยายความร่วมมือนี้ไปได้
อืม อืมครับ ครับครับ อืม ครับ
ด้วยอะไรบ้างยังมีงานรออยู่นะผมย้ำอย่างนี้ไม่ว่า
ครับ อืมครับ ครับครับ
ภารกิจทางฝั่งกระทรวงสุขหรือแม้กระทั่งทางอบจ.เองเนี่ยอย่างเช่นเรื่องผู้สูงอายุติดเตียงเนี่ยเรายังจัดการไม่ค่อยดีนะครับอันนี้
ครับ ครับ
นะแล้ว ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคืนสูงอายุเราสัดส่วนมากขึ้นเรื่อยๆ
อ ม อืมอืมครับ
นะมันจะเริ่มถาโถมมานะครับเรื่องโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับที่ท่านรัฐมนตรีท่านก็ให้นโยบายนับขาบนับอะไรเพราะว่ามันยังเห็นภาพชัดว่าเบาหวานความดันในบ้านเรายังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแล้ววันหนึ่งเราจะรับผลจากโรคพวกนี้โดยที่เราก็จ่ายเงินจ่ายทองไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
อืม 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 ครับครับ อืม ครับ อืมครับ
ดังนั้นอันนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญ
อืม
ของทุกท่านแล้วก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับได้เข้าไปบริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับและได้ทำภารกิจเหล่านี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
<chuckles> ครับ ครับ ครับครับโอเค